ไม่ไม่ก็ดีซ้ำฟ้า เก่ามาก็สัวซ้ำมา เจ้านอกใจยามอยู่หลับตา เผลอแน่เป็นบ่ได้ ตะกี้ว่าสั่น บอกกันสิบ่มีภัย พอเก่าก็เริ่มออกลา เป็นหายคักแทนน้อ คน เห็นไหมก็มักไป นะคนสาวกันจนจน ทั้งที่มีเฮาทั้งคน สิลีสนล้อนเอ็ดได้ เสียแห้งเฮาหัก คิดว่าอาย นั่นดีละ พ่อได้เอาจนเปิดจนนายบัดพ่อคนใหม่ ก็เฮ็ดนิสัยมามา บักสันดานมา สร้างกล้า มาเฮ็ดได้ เฮ็ดดีนำแทบลมแทบตายยังนอกใจ บ่แนมเห็นค่า เสียแห้งไว้ใจ สิ่งตอบแทนให้กูคือน้ำตา จังแม่นมันสัวปากมาบ่คิดเลยว่าสิมาสัวได้ ไม่ไม่ไผเห็นก็ยอมบ่เคยเกี่ยวข้องกับไผ ว่าเฮาได้แฟนดีหลาย สุดท้ายกลายเป็นหลายตา สันดานมาออก มาเฮ็ดนอกลู่นอกทาง น้ำตาไหลย้อยย้ำยา คือสร้างได้แฟนคน สวย บักสันดานมาคือสร้างกลามาเฮ็ดได้ เฮ็ดดีน้ำแทบลมแทบตายยังนอกใจบ่แน่เม็น เสียแหงไว้ใจ สิ่งตอบแทนให้กูคือน้ำตา จังแม่นมันสัวฝากมาบ่คิดเลยว่าสิมาสัวได้ ไม่ไม่ไผเห็นกะยองบ่เคยเกี่ยวข้องกับไผ ว่าเฮาได้แฟนดีหลาย สุดท้ายกลายเป็นหลายตา สันดานมาออก มาเฮ็ดนอกลู่นอกทาง น้ำตาไหลย้อยย้ำยา คือสร้างได้แฟนคนสัวมาเหลือใจขาสีบางงาง บักหาปอบทั้งจังแม่นมันสัว
สุด
แม่ อีพ่อไปไสล่ะคือบ่มีพ่อหมู่อยู่โรงเรียนเขาคือมีพ่อ
อีพ่อไปเฮ็ดงาน อีพ่อไปต่างประเทศนะลูก เดี๋ยวอีพ่อก็กลับมาหาหล่า
แม่อีพ่อคือนานมาแท้ไสแม่บอกว่าอีพ่อสิกลับมาหล้าคิดฮอดอีพ่อ
ถึงเวลา อีพ่อก็กลับมาเองเนาะลูก อีหล่าอยู่แม่กับแม่ก็มีความสุข แม่ฮักหล่า
เสียงประมือสดๆให้นักแสดงค่ะเอาเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญค่ะคุณพ่อมาอุ้มลูกหน่อยค่ะมาอุ้มลูกเลยค่ะ มาอุ้มลูกค่ะยิ้มหน่อยค่ะลูก one two three อดบ่ได้พี่น้องเห็นลูกให้ก็อดบ่ได้เออเห็นน้ำตาลูกคือจังแบบมันแค้นในใจมันเลยร้องบ่ออกต้องแบบสงสารลูกว่าเออกูเอาลูกมาทรมานอยู่แบบว่าเออนะคะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะลูกเนาะอากาบกาบกาบ
นักแสดงฮัดไว้ เดี๋ยวเพลงต่อไปพ่อก็ใส่บริการนั่นก็ละ
<laughs> นะคะอ่ะเดี๋ยวให้น้องนาริตะไปพักผ่อนก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์นักแสดงนะคะทุกท่านขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเดี๋ยวมีใครบ้างเดี๋ยวคุณแม่ลงรายชื่อให้เนาะโอเคลูกโอเคโอเคขอบคุณนะคะโอเคอ่ะอ่ะอ่ะโอ้ยเอาไม้มาให้มันครบทุกคนเออดูแลด้วยนะคะเรื่องไม้เรื่องอะไรอย่าให้ขาดนะคะดูแลช่วยกันนะคะคนกะหลายอยู่นะคะผลงานเพลงที่จบไปนั่นก็คือผลงานเพลงบักปอบถั่งนะคะแม่ยายเพ่นกะไห้นาริตากะไห้กูไห้แม่มาเลยแล้วว่าเออแห้งแบบคือแบบว่าคือเนื้อเรื่องขนาดเฮาเป็นเฮาหูอยู่ว่าเนื้อเรื่องสิเป็นจะได้เฮาเบิ่งเฮาก็ยังไห้จังซี่นะพี่น้องนะก็ซ้ายมือสุดคือแม่เพนนะคะแม่เพนแล้วก็น้องพลอยค่ะแล้วก็ขวามือสุดของเราพระเอกนะคะพี่แขกค่ะแล้วก็น้องหมิวค่ะตัวร้ายของเราค่ะเฮ้ยนักดนตรีก็ตบมือแห้งแท้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้อ่าพระเอกของเราพูดสักหน่อยนะคะสิบอกหยัง เอฟ ซี บอกเพิ่นคือด่าเจ้าหลายแท้พูดเลยค่ะพูดไปเลยค่ะว่าอ่ากระแสตอบรับเป็นยังไงนะคะบอกไปเลยว่าเป็นจังใดถือด่าหลายบอนะนะเออเป็น เอ็ม วี เรื่องแรกที่เพิ่นแสดงนะคะ
ครับ ก็เป็น เอ็ม วี เรื่องแรกนะครับ อยู่
ตื่นเต้นเว้าบ่ออก
อยู่ อยู่ดีๆก็ให้คนถึกด่า
<laughs> อยู่ดีๆก็ถือกด่านะคะก็แต่ว่าก็ถือว่าประสบความสำเร็จได้อ้ายคันเป็นโตโกงโตไล่นี่คันบ่ถือกด่าแสดงว่าเจ้าเล่นบ่ถึงเด้อ่าเพราะฉะนั้นก็บอก เอฟ ซี ผ่านกล่องว่าอย่าด่าเพิ่นหลายเด้อมันเป็นการแสดงซื่อๆดอกอ่านะคะอ่ะเดี๋ยวให้อ้ายขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามคุณแพรวพราวขอให้ยอดทะลุร้อยล้านวิวนะครับ ครับครับครับ
โอเคขอบคุณค่ะอ่ะเดี๋ยวนางร้ายของเราค่ะต้องแนะนำตัวนิดนึงอืม
สวัสดีค่ะ มิวสีค่ะ
เป็นลูกเป็นหลานผู้ใดแนะนำตัวเอออยากให้ติดตามทางช่องใดมีเอียงมีซื้อที่ให้เพื่อนติดตามกับโปรโมทไปนะคะ
ค่ะ เป็นหลานน้ายุ้ยนะคะ นี่ลุยชาแนลค่ะ แล้วก็น้าโอ๊ตน้าเยานะคะน้าเพนค่ะ แล้วก็น้าเพลนะคะ <laughs> ก็ฝากติดตามช่องมิวสีแฟมิลี่ด้วยนะคะ
มิวสีแฟมิลี่ค่ะนักดนตรีเกินหน้าเกินตาเสลียเกินมั่นใส่ได้ปะ เออนะคะ อ่าผ่านไปสำหรับทางตัวรายเฮ้าแล้วกับพระเอกเฮ้าเดี๋ยวให้นางเอกเว้านะคะฝากน้ำพี่น้ำน้อง รู้สึกจะไหนกับ เอ็ม วี เพลงแรกและกระแสตอบรับแบบดีมากเลยนะคะ
ก่อนอื่นขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในไลฟ์สดนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านนะคะ กะสำหรับ เอ็ม วี นี่นะคะ ที่ได้รับบทเป็นนางเอกนะคะ ที่ แสดงเป็น แม่ของน้องนาริตาเนาะค่ะกะ ยินดีกับบทบาทนี้เนาะค่ะ กะบ่คิดว่าเจ้าของสิมาแสดงหม้องนี้ ก็เป็น เอ็ม วี เพลงแรกเนาะค่ะ อาจจะยังบ่ทันได้ ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปานใดเนาะค่ะ ก็อาจจะ
ป่านนั้นเขายังหายน้ำยาวๆอยู่เออ เอาฝากติดตามช่องทางค่ะ
ค่ะก็ ฝากช่องบ่าวนอนนา Channel กับช่องน้องพลอย Channel ด้วยนะคะ น้องพลอยแม่เพนค่ะ เอาลูกก็อยากบอกนะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะให้น้องพลอยฝากขอบคุณและก็ฝากติดตามหนูด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะที่เข้ามาติดตามน้องพลอยนะคะ อย่าลืมเข้าไปติดตามอยู่ช่องน้องพลอยแม่เพนด้วยนะคะ
ค่ะเสียงอูดังอีกสักครั้งหนึ่งให้กับทีมนักแสดงค่ะ และก็ไปรับมาลัยจากนะคะแม่ เอฟ ซี นะคะหลายท่านมากเลยเดี๋ยวเราขอบคุณกันหน้าแฟนเพจเนาะนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวให้ ทีมตัวร้ายของเราไปพักผ่อนได้แล้วนะคะตามอัธยาศัยต้องขอบคุณค่ะขอบคุณพี่แขกค่ะขอบคุณน้องหมิวขอบคุณแม่เพนน้องพลอยด้วยนะคะ ไปเศร้าเมยเศร้ามีแห้งสะก่อนบัดที่นี่พี่น้องค่ะอ่ะบ่บ่หลายใหญ่ห้าง